ฮะ อะไรกันเนี่ยมาจอดหน้าบ้านคนอื่นเนี่ยนะ เอ๊ะ ตอนนี้ เก้าสิบเก้า มาฮิโร่กับถนนออโตบาน
ขึ้นปะน้อง
พูดงั้นแต่ตัวเองนั่งเบาะข้างเนี่ยนะไม่เห็นเท่เลยใครเด็กจัง ได้ใบขับขี่แล้วเหรอ <laughs> ถือเป็นเรื่องที่นักศึกษามหาลัยควรทำนั่นแหละจ้ะ สอบผ่านตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะ พอเสร็จก็เลยลองมาขับเล่นดูเลยนะจ้ะใช้รถของพ่อแม่ด้วยดีจังเลยนะ ขอเรานั่งด้วยสิเชิญเลยจ้า รัดเข็มขัดนิรภัยให้แน่นด้วยนะจ๊ะ งั้นออกเดินทางกันเลยไปโลด รู้สึกว่าขับช้าเกินไปหรือเปล่าปลอดภัยไว้ก่อนย่านที่อยู่อาศัยมันน่ากลัวนะ
ออกมาถนนใหญ่แล้วนะ
ของจริงเริ่มจากตรงนี้แล้วจ้ะ
แล้วเราจะไปไหนกันเหรอ
ทางด่วนน่ะ ฉันว่าฉันจะขับขึ้นทางด่วนดูนะ
เอ๊ะ แบบแบบว่าจริงด้วยฉันมีธุระต้องทำนี่นาอ่าอย่าทิ้งกันสิฉันไม่มั่นใจนะ แต่ฉันช่วยอะไรไม่ได้นะฉันไม่มีใบขับขี่ด้วยซ้ำอ่ะ
ว้า เริ่มรู้สึกไม่มั่นใจแล้วสิ
เอาล่ะประตูนี่เตรียมตัวเตรียมใจไว้ให้ดีนะ อ้า นี่มันยังไม่เปิดเลยอ่ะจะไม่เป็นไรแน่นะ
ฮึบฮึบไม่เป็นไรไม่เป็นไร เหมือนกำลังเล่นเครื่องเล่นอะไรสักอย่างอยู่เลยไม่เอานะพอเข้าตรงนี้มาได้ก็สบายเราแล้วล่ะ ต่อจากนี้จะขับตรงไปอย่างเดียวแล้วเดี๋ยวจะแวะกินอะไรที่จุดพักรถก่อนกลับเนอะ
เห็นด้วย ไปที่ที่เคยเห็นในทีวีกันเถอะ
แต่ก่อนอื่นขอไปเข้าห้องน้ำก่อนเถอะ
อีกประมาณยี่สิบนาทีก็น่าจะถึงนะ
จะทนไหวไหมเนี่ย
ดูป้ายบอกทางไว้กันด้วยนะ
ยี่สิบนาทีต่อมา
เหมือนรถจะติดเลยฮะ
เออหรือจะมีอุบัติเหตุหรือเปล่านะ ใกล้ถึงห้องน้ำแล้ว ใกล้ถึงห้องน้ำแล้ว
ขอโทษนะแต่คงต้องทนรออีกนิดนึง
ฮะ ไม่ไม่ไหวแล้ว
เอ๊ะ
จอดข้างทางหน่อยหนูจะลงแล้ว
ไม่ได้นะเดี๋ยวถูกจับ อีกนิดเดียวเองทนหน่อยนะจ๊ะ เออเออ
ถ้าเราลาในรถคนอื่นขึ้นมาแล้วก็
ลลองดูนี่หน่อย
อันนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกัน
เอาล่ะถึงแล้วจ้ะ
ไม่ไหวแล้ว
อะถ้าจู่ๆวิ่งออกไปพูดแบบนั้นแล้วก็
อะ
นะโม หนูทำดีที่สุดแล้วล่ะจ้ะ
หลังจากนั้น
นี่ค่ะ ชุดเปลี่ยน
ในเมื่อเป็นแบบนี้แล้วก็ ขอกินประชดชีวิตมันเลยละกัน
แถว service area เนี่ย มีอะไรเยอะดีจังเลยเนอะ ว่าไหม ให้ความรู้สึกเหมือนวันหยุดของผู้ใหญ่เลยล่ะ ก็เด็กๆมากันเองไม่ได้นี่นะ
ใช่เลย
งั้นก็ถึงเวลากลับกันแล้วสินะ ค่ะ คราวหน้าอยากออกไปเที่ยวไกลๆจัง หรือไม่ก็ไปทริปจริงๆเลย แบบว่าเช่ารถแคมปิ้งแล้วชวนทุกคนมาด้วย ก็ดีนะ น่าสนุกด้วย เดี๋ยวคงต้องเตรียมผ้าอ้อมเอาไว้ด้วยแล้วล่ะ คราวนี้จะทนได้ถึงบ้านไหมนะ เออ
เลิกล้อกันสักที ฉันไม่ใช่เด็กแล้วนะ
อยู่ดีๆ ก็รู้สึกพูดออกมายากขึ้นซะงั้น ที่ดื่มเข้าไปรวดเดียวในตอนนั้นมัน
อ๋อ อ่า โทษทีนะ ตอนนี้ไม่ไหวแล้วล่ะ
นั่นไงว่าแล้วเชียว เดี๋ยวจะจอดที่จุดพักถัดไปให้นะจ๊ะ
เร็วเข้า มาเร็ว
ฉันไปด้วย ขอบใจมากเลยนะ มาฮิโร่จัง
อย่าไปใส่ใจเลยนะ เรื่องจังหวะก่อนราดแบบเนี้ย ฉันดูออกทันทีเลยล่ะ
เป็นความสามารถพิเศษที่ไม่น่าอวดเลยนะ
โปรดติดตามตอนต่อไป
เฮ้ย นี่มัน ตอนที่ เก้าสิบเก้า อย่างนั้นเหรอ บ้านะอีกหนึ่งตอนจะครบหนึ่งร้อยแล้ว ขอบคุณที่ติดตามมากันถึงตอนนี้ด้วยนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ AIYUU ด้วยนะคะ แล้วเจอกันนะ บ๊ายบาย